เอาไหม
ไกลไกลไกล
โยนมา
นี่
อ่าหนูรับนะหนึ่งสอง เอาเอาไหม หนึ่งสอง
โอ้โห
โยนมา เอ้า ไม่ได้เนี่ยโยนใหม่ หนึ่ง หนึ่งสอง
โอ้โห รับเก่งมาก
แล้วน่ะเก่งอ่ะ
รับเก่ง
เอาพี่ปลดบ้างพี่ปลดรอตรงนู้นพี่ปลดรอตรงนู้น ปลดรอตรงนู้น
นี่โปรดรอต่อหลังบี
ปลดมุมนี้ครับปลดมุมนี้ปลดยืนมุมนี้
เคซี โปรดต่อหลังแต่งหน้าเลยโปรด
ยืนมุมนี้อ่ะพีเคมุมนี้อ่ะปลดอ่ะปลดรับ
รับครับ
หยุดแล้วลูกพอแล้วตรงนั้นแหละ
ไปก็มีที่
ไกลเกินไปแล้วนะ
ก็เรียบร้อยหมด
อ่ารับนะ
เด็กมันเป็นฮอร์โมน
ไกลเกินไปแล้วนะ รับเลยพี่โปรดบอกเนี่ย อ่ะบีเคเก็บให้
อ่ะบีเคโยนใส่
เก่งมาก
บีเคโยนใส่ตะกร้า
เก่งมาก
อ่ะหนูรับ
บีเคโยนมาให้แม่ได้ไหม
สอง
โอ้ เก่งจัง
หนึ่งสอง
โอ้โห
ไม่ได้
เกือบได้แล้วลูกเกือบได้แล้วเก่ง
อ่ะ
โอ้โยนให้แม่หน่อย
หยุดโยน
โอ้โห ขอบคุณครับ แม่โยนให้ บี เค บี เค ถอยหลังไปก่อน ถอยหลังไป แม่โยนนะหนึ่งสองสาม โอ้ แม่โยนไม่ดีเอาใหม่หนึ่ง
บีเคถอยไป
ถอยไปหน่อย
อ่ะโอเคพอ
หนึ่งสองสาม โอ้ แม่โยนไม่ดีเลย แม่แม่กลัวโดนหน้าลูกอ่ะ
บีเครับนะลูก
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้ยเก่งมาก
โยนใส่ตะกร้า โอเค
เออเอาไหม
หนึ่ง เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วครับ